สวัสดีครับนะครับ สวัสดีวันนี้ เรามาอยู่ในเกมนะครับmudrunner นะครับ วันนี้เป็น Ford นะครับ FORD RAPTOR นะครับ นี่ แต่งออฟโรดนะครับผม จัดเต็มมาเลยนะครับ ก็วันนี้เราจะมาขับคันนี้เล่นดูนะครับ คันนี้แต่งอะไรได้บ้างเนี่ย ใส่เหล็กตรงนี้ได้ แล้วก็มีของข้างหลัง โอเค ผมใส่เป็นอันนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราจะไปทัวร์กันนะครับ วันนี้ เดี๋ยวจะขับทัวร์สัก 20 นาทีแล้วกันนะครับ ในคลิปนี้เนาะ โอเค ว้า เสียงอย่างดุครับผม มีกี่เกียร์เอ่ยคันนี้ มี4เกียร์นะครับ มี diff lock แล้วก็ all wheel ครับผม เราจะยังไม่เปิดนะครับ เราจะขับไปก่อน ลองใส่ all wheel ดูครับ เอา diff lock ก่อน เอา all wheel ครับผม โอ้โห พุ่ง พุ่งเลยครับ ขับ4ปุ๊บพุ่งเลย อุ้ย ต้นไม้ ต้นไม้ ใจเย็น ใจเย็น พอเปิดขับ4ปุ๊บไปเลยครับผม โดนเลยครับ อันนี้ขับตามอารมณ์ครับผม ไม่มีจุดมุ่งหมายครับ ขับไปเรื่อยๆ <laughs> เป็นการทดสอบรถครับ อุ้ย สะพาน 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 ใจเย็น ใจเย็น โอ้ ข้ามได้สบายสบายครับผม ชิวๆ ออฟโรดไปได้ทุกที่ครับ ก็ขออภัยเสียงไก่ที่มันรบกวนด้วยนะครับ ไม่อยากปิดประตูนะครับ เพราะว่าอากาศร้อนนะครับ อุ้ย เกียร์2 โคตรแรงลุยน้ำครับผม สายลุย สวยดีนะคันนี้นะ <coughs> น่าจะเอา ขับเปิดแมปนี่น่าจะสบายเลยแหละครับ ขึ้นได้สบายสบายครับเกียร์หนึ่ง บุกน้ำลุยไฟก็ไปได้หมด เดี๋ยวผมออกทางไหนเนี่ย น้ำลุยไฟก็ไปได้หมด ฮึบ ฮึบขวาหน่อย สายมุดครับผม มันมีช่องว่างระหว่างเราอยู่นะครับ <laughs> เราก็ อาศัยช่องว่างนั้นนะครับเข้าไปได้เลยนะครับ เมื่อกี้เราไปขวาละอันนี้ไปฝั่งนี้ดู ช่องว่างระหว่างเราก็คือ ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> อุ้ยต้นไม้ต้นไม้ ขับดีๆนะครับเดี๋ยวจะชนต้นไม้เอานะ เกมนี้นี่ บังคับยากจัง ขึ้น3ดูครับ เติมน้ำมันซะหน่อย ไวเกินเกียร์3เดี๋ยวขอดูภายในหน่อย โอ้พวงมาลัยไม่หมุน <laughs> แต่ภายในก็สวยดีนะผมว่านะ แล้วโคลนมันเข้ามาได้ยังไงเนี่ย เดี๋ยว โคลนมันเข้ามาในรถได้ยังไงครับผมยังแปลกใจเลยเอ้า ตลกละนะครับ ทำเป็นเล่นไปนะครับถ้า รถจริงถ้าขับแบบนี้ถนนอย่างนี้แล้วโคลนเข้ามาข้างในนี่ผมไม่ซื้อครับผม <laughs> คุณเล่นครับอันนี้มันเป็นแค่เกมนะครับกราฟิกมันอาจจะบั๊กนะครับโคลนเข้าไปในรถเฉยเลย กราฟิกมันบั๊กนะครับผม ก็เลยมีโคลน ขับเล่นสัก20 นาทีนะฮะ คลิปนี้ มีเขาให้ผมขึ้นไหม นี่เดี๋ยวเราจะไปทางนี้กันนี่ ขวามือนะครับ ขวามือครับผม ตรงไปก่อน เจอหนองน้ำปุ๊บไปขวาเลย ติด อ้าว no ผมอยากลองปีนเนินนะครับ ลองหน่อย เนินนี้แหละ กระบะ กระบะ โอ้โห ผ่านฉลุย ทางนี้ก็ไม่ไปนะผมเนี่ย เมื่อกี้เราบอกจะลุยตรงนี้ใช่ไหมขวามือตรงเนี้ย อ้าว ตรงนี้เหรอ โคลนหนึบเลยครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไก่มันจะขันอะไรนักหนา <laughs> มันขันตั้งแต่เช้ายังไม่พอนะครับ อันนี้สายแล้วครับ จะ10 โมงแล้ว มันยังขันอีก สงสัยมันขันทั้งวันเลยครับนะครับ ผมไม่รู้เหมือนกันขันเพื่ออะไร ใครรู้ช่วยบอกผมที <laughs> ตอนนี้เราขับลุยริมน้ำครับผม ผมกดคันเร่งนิดเดียวเลยเนี่ย เนินอยากปีนเนินจังเลยเอาซะหน่อยเพื่อ เอาซะหน่อยครับคุณผู้ชมครับ นี่เนินขวานี่ผมปีน ลองดูครับ อึ๊บ ฮึบ ขึ้นได้ไหมฮึบ ฮึบอย่าคว่ำอย่าคว่ำต้นไม้ต้นไม้ ต้นไม้ ไปบุกไปเรื่อยเรา ลุยต่อครับผม เกียร์เดียวเสียวทุกงาน กดคันเร่งฮึบ โหเมื่อไหร่น้ำมันจะหมดถังเนี่ย คงจะยากแล้วล่ะผมว่า รถไม่พังเนี่ยน้ำมันไม่หมดแน่นอน <laughs> เกียร์2ครับ ไปอย่างกับฟาส8บังคับไม่ทันนะครับชนเอาได้นะเนี่ย ด้านหน้าเห็นเหมือนมีถนนหลบตอนิดนึง ชึบ ชึบโอ้ชึบ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนั่นไงชนจนได้ เกียร์หนึ่งดีกว่าเกียร์หนึ่งดีกว่า <laughs> เกียร์หนึ่งดีกว่า ต่อเยอะไปครับ เราเจอถนนแล้วครับคุณผู้ชมครับ เราจะไปลองบนถนนกัน ลาดยางครับเป็นไงวิ่งไวเปล่า โอ้โห ไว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  อย่างไวครับผม รถจริงคันนี้มีกี่เกียร์ไม่รู้นะครับใครรู้บอกผมหน่อย <laughs> แต่รถในเกมตอนนี้มันมี4เกียร์เอง ใจเย็นใจเย็น โอ้ยมันปรับมุมกล้องเอง กดคัดให้ไม่ทัน อันนี้คือทางไปไหนเนี่ย เข้าไปดู ลุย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 โอ้ชู <laughs> น่าจะใช้เกียร์หนึ่งนะ ผมว่าผมอยากลงน้ำครับ คุณผู้ชม <laughs> ผมอยากลงน้ำครับผม เอ้ยมัน จมปะเนี่ย เอาลองดูอะ เฮ้ย ลึกไหมเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย อย่าลึกนะครับ เอ้ยน้ำเข้าเครื่องเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยน้ำจะเข้าเครื่อง <laughs> โอ้โห มีเรือด้วยครับตรงนั้นมีเรือด้วย คุยด้านหน้าพังหมดแล้วโอ้โหขับยังไงให้พังเนี่ย ผมอยากไปเรือตรงนั้นนะครับ ตรงนี้เหมือนจะตื้นนะ เหมือนจะไปได้ เนี่ยตรงเนี้ย ไม่รู้ไปได้หรือเปล่า เราจะมาจมด้วยกันครับคุณผู้ชมครับ น่าจะไปได้นะ เอ้ย เฮ้ยไปได้ปะเนี่ย <laughs> โอ้ โอ้ไม่ ไม่ ไม่ต้องไปได้ โอ้ยมันจบมันลึกแล้วมันลึกแล้วมันลึกมันลึกไม่ไหวไม่ไหวถอยถอย ถอยทันไหมเนี่ย ถอยถอย อย่าเพิ่งดับอย่าเพิ่งดับมันต้องไปตรงไหนครับตรงนู้นเหรอ มึงเห็นเหมือนจะตื้นเมื่อกี้ พอขับลงไปลึกเฉย ใครเขาขับลงกันเนี่ย มันทะเลชัดๆเลยลงไม่ได้ <laughs> จะขับไปเรือตรงนั้นซะหน่อย แหม แต่แถวนี้มันขับได้เนี่ยดูมันตื้นเนี่ย เราต้องกลับขึ้นฝั่งแล้วครับ เกียร์สองไม่ไหว เหมือนเราจะมีชุดซ่อมอยู่นะชุดซ่อม แป๊บหนึ่งนะครับ คันนี้เหมือนนี่ไง มีชุดซ่อมอยู่ โอเคซ่อมเรียบร้อย นี่ อีก4 นาทีอ่ะ ขับเลาะริมทะเลแล้วกันครับนี่ตรงนี้ เฮ้ยเฮ้ยดับ อย่าดับอย่าดับอย่าดับ ไม่ดูอยู่ข้างหน้าเมื่อกี้แย่แล้วผม แย่แล้วครับ <laughs> จมแล้วครับจม โอ้ my god จม จมแล้วจม เมื่อกี้เราข้ามตรงไหน ข้ามตรงนู้นใช่ไหม โอ้โห เกือบแล้ว เป็นรถจริงไม่น่ารอดแล้วแหละ น่าจะโดนลากขึ้นเรียบร้อยแล้วแหละ แรงไป damage ลดขึ้นเลย ทางนี้มันไปไหนเนี่ย เดี๋ยวเมื่อกี้ผมมาจากทางนี้ใช่ไหม น่าจะใช่ ซ่อมอีกนิดนึง โชคดีเอาชุดซ่อม เอาชุดซ่อมมาด้วย เหมือนจะมีเขาให้ผมปีน ปีนได้สบายสบายเลยคันนี้ ว้าว อุ้ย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 เปลี่ยนมุมกล้องหน่อย เฮ้ย ขวามือตรงนั้นไปได้ไหมเนี่ย อ๋อ นี่ปลดธง อันนี้ปลดแผนที่ โอ้โห มีหินใหญ่อยู่ตรงนี้ด้วยเหรอ น่าไปนะ อ๋อมันขึ้นไม่ได้ หินตรงนั้นมันไม่น่าจะปีนได้นะผมว่า นี่เราจะปีนจริงๆเหรอครับ เอาลองดูครับ มันไม่มีที่ขึ้นนะครับ ผมว่าขึ้นไม่ได้อะ ไหนๆก็มาแล้วก็ลองหน่อยแล้วกัน เฮ้ย เอาจริงดิ เฮ้ย ขึ้นได้จริงเหรอ <laughs> เอาละ ติดละ <laughs> คว่ำ งานนี้คว่ำ เอาไปตรงนี้ก็ได้อ่ะ โอ้โห ปึ๊บ ปีนปีนปีนอีกปีนอีก ก็เอาละครับ ก็ครบ 20 นาทีแล้ว โอ้โห ขับซะ X ทีมเลย ขับซะเหมือนไม่ใช่รถเราอะ <laughs> ขับเหมือนยืมเพื่อนมาขับเลย โอเค นะครับ ก็ถ้าชอบคลิปอย่างนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ก็ลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับสำหรับใครที่เล่นเกม mudrunner นะครับ ก็โหลดเอาไปลองได้นะครับ ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะครับ ผมแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ ลิงก์สำหรับดาวน์โหลดรถคันนี้นะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วย วันนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบายครับผม สวัสดีครับ